ดูหลายพื้นที่บ้างนะครับก็ยังอ่วมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนี่ที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะคุณสมศักดิ์จังตระกูลนะครับก็บอกว่า ปริมาณน้ำล่าสุดนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมีน้ำไหลเข้าพื้นที่วันเดียวมากถึงเจ็ดสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรครับก็ทำให้น้ำเนี่ย แทบจะเต็มความจุของอ่างแล้วนะครับ ส่วนที่พิจิตรนะครับก็ ยังมี ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่สถานีวัดน้ำนะครับที่อำเภอสามงามครับอยู่ที่ห้าเมตรสิบสามเซนติเมตรนะครับ ครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับคุณนิรุตมณีพันธ์นะครับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยคงจะต้องงด เดินรถในแปดขบวนนะฮะในเส้นทาง ตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะฮะก็ให้ตรวจสอบกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสายหนองคายนะ ระหว่างสถานีบำเหน็จนรงค์ถึงจตุรัสที่ชัยภูมิฮะรถไม่สามารถผ่านได้นะครับ คุณประพิษจันมานะครับอธิบดีกรมชลประทานนะครับก็เปิดเผยสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับปัจจุบันก็หมายถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะที่นครสวรรค์นะครับน้ำไหลผ่าน สองพันหกร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีฮะ คือเวลาเราอ่านอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะ รู้สึกว่ามันมันมันก็ไม่มีอะไรก็คือไหลไปนะแต่เราลองนึกภาพดูนะครับว่า
ครับ
หนึ่งลูกบาศก์เมตรกว้างยาวสูง หนึ่งเมตรนี่คือหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็จะเหมือนกับ ลองลองวัดดูว่าประมาณสักเราวัดเหมือนกับห้องคอนโดมิเนียมประมาณนี้นะ
ครับ
คอนโดมิเนียมก็จะน่าจะมีประมาณสักยี่สิบลูกบาศก์เมตรนะฮะแล้วคิดดูว่า สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย มันเยอะขนาดไหนแล้วหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับที่มันผ่านเพราะฉะนั้นความแรงของมันนี่เต็มที่เลยนะฮะเยอะมากนะครับนี่ครับทางกรมชลประทานครับเขาก็เล็งที่จะผันน้ำนะลงไปในสิบทุ่งรับน้ำด้วยกันนะครับนี่
อืม ครับ
นะครับเพื่อลดผลกระทบด้านท้ายน้ำนะครับก็ ประกอบไปด้วยในหลายพื้นที่ นะครับ